สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่านะคะ มื้อนี้สิพามาทอดอัน หมูสามชั้น ทอดน้ำปลานะคะ เราก็ได้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แป้งนิดหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มาลงมือทอดกันเด้อค่ะ เนาะค่ะเนาะ มาก็ใส่แป้งทอดกรอบ นี่นะคะ เราอ่าหมักน้ำปลาเนาะพี่น้อง หมักน้ำปลาแล้วก็ ใส่ชูรสใส่รสดีใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เราก็ เอาลงไปต้ม เอาลงไปต้มเด้อพี่น้อง เราต้มแล้วเราก็อั่นตักขึ้นมา พักไว้ให้มัน เย็น เย็นแล้วเราก็เอาอั่นแป้งโกกิมาละลายน้ำ แล้วก็เอามาทอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปนะคะ เราก็เปิดไฟบ่ต้องแรงนะคะไฟปานกลาง <coughs> ไฟแรงมันสิระเบิดเนาะเพื่อน ปานกลาง เราใกล้ๆมันสิเหลืองเราค่อยเร่งไฟ เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าหมูเราต้มแล้ว หมูเราต้มเราหมักแล้วนะคะเนาะ เราก็สิเอามากินกับน้ำจิ้ม เราก็กลับมันเนาะค่ะเนาะคอยคอยเบิ่งมันล่ะ เดี๋ยวมันสิกระเด็น เหลืองแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้น เหลืองแล้วเหลืองแล้ว หมูสามชั้นเรานะคะเหลืองแล้วค่ะ ก็จะตักขึ้นนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเหลือง เหลืองกรอบนะคะ เนี่ยเพื่อนๆ ก็จะใส่นี่ลงไปใหม่
เช้าเห็นแมน
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเราก็เสร็จแล้วเด้อเพื่อน เพื่อนๆเห็นไหมคะ
ไม่รู้เห็นมันบอกว่าจะทำ
เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้
ด้านในนี่แต่ไม่รู้ว่าจะทำวันไหน
ใต้คลิปนะคะ ว่าทำยังไง
อยู่ตรง
นี่นะคะ
ไปทางหนอง
กรอบกรอบมากเพื่อนๆฟังเสียง กรอบ
มันอยู่นี่นานแล้ว
กรอบมากๆเลยค่ะ
มันอยู่นี่
กรอบอร่อย
แต่มันยัง
เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ
ที่นี่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อายุสามสิบแล้วอ่ะ